วิธีใช้มิกนะครับ ใช้มิกเวลาเราร้องคาราโอเกะเนาะโอเค ก็เรากดเปิดตัวนี้ครับ เปิดตัวนี้ ตัวนี้เราเปิดแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราสังเกตที่ปุ่มนี้ปุ่มเล็กๆที่เขียนว่า AUX นะครับเสร็จแล้วเรากดเข้าไปหนึ่งทีให้มันเด้งออกมานะครับ มันจะเด้งออกมา เสร็จแล้วเรามาดูที่มิกด้านบนครับ เรากดเปิดตรงนี้นะครับ มิกด้านบนนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อเนี่ยครับเราก็กดตรงนี้กดตรงโหมดตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้น BLUE นะครับก็คือบลูทูธ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบลูทูธมันก็จะขึ้นมาครับ ขึ้นนะครับขึ้น BT 5.0 นะครับบลูทูธ นี้เราก็เชื่อมต่อได้เลย อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วครับเราก็เปิดเพลงเข้ามาได้เลยตามปกตินะครับ อันนี้เป็น volume นะครับ volume gain volume เสียงทั้งหมดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ก็คือ เวลาเราใช้งานเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะประมาณนี้เช็คเช็ค
เช็คเช็คหนึ่งสองหนึ่งสองสามเช็ค
ถ้าเราปิดตัวนี้ เอฟเฟกต์มันจะไม่ติด
หนึ่งสองเช็คเช็ค
เนี่ยครับ โอเคก็ อันนี้คือเป็น สวิตช์ ปุ่มเวลาเราปรับความดังนะครับความดังของไมค์นะครับตัวนี้ นะครับความดังของไมค์นะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ไมค์นะครับ นะครับอันนี้เป็นย่านความถี่เสียงนะครับอันนี้ผมเซตไปให้เรียบร้อยแล้วครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้2ตัวนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เราจะเลือกได้ทั้งหมด14โหมดนะครับอันนี้ก็ไปลองเล่นดูชอบแบบไหนเนาะ เราก็กดได้เลยเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ เช็คเช็ค ไมค์นะครับไมค์ เนี่ยที่ผม ส่งไปให้นะครับก็จะใช้งานอย่างนี้
เช็คเช็คหนึ่งสอง
เนี่ยครับ ก็เปิดปิดนะครับเปิดปิดเรากดค้างนะครับ เนี่ยครับเปิดปิดเรากดค้างเลย โอเคครับผมขอบคุณมากครับ